สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็ได้มีการรวมรถนะคะ เป็นหน้า All New Camry นะคะ ทั้ง 3 คัน และที่สำคัญนะคะ ได้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัว Hybrid Premium ทั้ง 3 คันเลยนะคะ ก็ได้มัดรวมนะคะสต็อกนะคะ ตัวท็อปมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ถูกใจคันไหนนะคะ แคปหมายเลขทะเบียนสอบถามนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นนะคะจะพาเดินดูทีละคันนะคะ ว่าทั้งเลขไมล์นะคะ แล้วก็ราคานะคะ แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง มาเรามาเริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 9 กไก่ลลิง 7164 นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานคร กับคันนี้นะคะเป็น Toyota All New Camry นะคะ กับรุ่น 2.5 Hybrid Premium นะคะ ก็มานี่เดี๋ยวนุ่นให้ดูราคาป้ายหน้ารถกันเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 120,000 กว่าโลนะคะ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 959,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 บาทเลยนะคะ ก็ประหยัดไปถึงครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เห็นไหมคะสำหรับ All New Camry คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นสีขาวมุกเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวท็อปนะคะ จะมีในส่วนของตัวระบบ Toyota Safety Sense นะคะ ค่อนข้างครอบคลุมนะคะสำหรับไฟด้านหน้านะคะ ก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แบบนี้เลย Daylight LED เป็นเส้นนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ 2 จุด ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับล้อของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 17 นะคะ สเปคเดิมจากโรงงานเลย และที่สำคัญมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ รหัสยาง 21555R17 นั่นเองนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ดอกยางก็ยังลึกยังดีอยู่เลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 16 ปี 2023 นะคะ ตัวยางก็ค่อนข้างใหม่เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างเนี่ยทั้งพับและปรับนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ติดมาที่หูของกระจกมองข้าง และมีในส่วนของตัว BSM นะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นในส่วนของตัว Blind Spot Monitor นั่นเองนะคะ ก็เป็นสัญญาณเตือนมุมอับนะคะสำหรับมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมทั้ง 4 บานเลย นี่นุ่นให้ดูนะคะ ตัวกระจกทุกบานก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ เป็นกระจกเดิม และที่สำคัญก็มีสัญญาณการขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวไฮบริดนะคะ นั่นก็คือตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ 23-24 กิโลต่อลิตรเลยเนาะส่วนตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Full LED เลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ถึง 4 จุด มีกล้องถอยนะคะ ก็ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นตัวท็อปนะคะ ปี 2019.20 ราคา 959,000 บาท เลขไมล์นะคะ อยู่เพียงแค่ 120,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะคะ มาต่อกันนะคะคันที่2นะคะบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้มานะคะก็มีตัวเลือกให้แบบจุๆไกลกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะหมายเลขทะเบียน 9 กไก่คควาย 4046 จังหวัดกรุงเทพมหานครกับ Toyota All New Camry นะคะ 2.5 Hybrid Premium เช่นเดียวกันเลยนะคะนี่ให้ดูป้ายราคาหน้ารถกันนะปี 2019 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 146,000 โลนะคะกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 959,000 บาท ราคาเท่าคันแรกเลยนะคะได้เป็นตัวท็อปสีขาวมุกนะคะมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟสวยๆแบบนี้เลย สำหรับตัวรถนะคะบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างทุกคันนะคะหลังคาซันรูฟตรงนี้นะคะก็ควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าภายในตัวรถนั่นเองเห็นไหมคะด้านข้างคมสันเหลี่ยมของเขานะคะอยู่ครบและสีของตัวรถก็เป็นสีขาวสีเดิมนะคะรับประกันว่าไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะ มาดูกันนะคะในส่วนของ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารภายในนะคะเริ่มกันตั้งแต่ของคนขับกันก่อนเลยนะคะ สำหรับของคนขับนะคะในภายในจะเป็นสีดำนะคะได้พวงมาลัย multifunction มีทั้ง cruise control มี paddle shift ด้านหลังพวงมาลัยปุ่ม push start นะคะเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยได้เป็นจอ touch screen นะคะมีระบบ Navigator นะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะและตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพง JBL นุ่นบอกเลยว่าเสียงคือเพราะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวระบบแอร์นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอร์แบบ3โซนนะคะตัวนี้เป็นแบบ Triple Zone เลยนะคะมีในส่วนของตัว Wireless Charge นะคะเกียร์ออโต้เบาะข้างคนขับนะคะปรับไฟฟ้า4ทิศทางนะคะและของคนขับเนี่ยปรับได้ถึง8ทิศทางเลยนะแพนมาที่ด้านบนเห็นไหมคะจะมีในส่วนของตัวหลังคาซันรูฟนั่นเองเนาะ มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันที่2นะคะกับ Toyota All New Camry นะคะ 2.5 Hybrid Premium นะคะปี 2019 เลขไมล์ 146,000 โลราคา 959,000 บาทนะคะและคันสุดท้ายนะคะกับคันนี้เลยนะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยราคานะคะถูกที่สุดในตลาดเลยนะคะหมายเลขทะเบียน 8 กไก่ทฐาน 8970 จังหวัดกรุงเทพมหานครกับ Toyota All New Camry นะคะกับรุ่น 2.5 Hybrid Premium นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 นะราคา 999,000 บาท กับเลขไมล์อยู่ที่ 196,000 กิโลนะ รับประกันเรื่องเลขไมล์นะคะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานเนาะ ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะคะ สำหรับตัวโลโก้นะคะ โลโก้โตโยต้าด้านหน้าจะมีในส่วนของตัวเรดาร์นั่นเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญญาณเตือนการชนนะคะ สัญญาณเตือนล็อกเลนด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หน้ามีให้ 2 จุด เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ถึง 4 จุดนะคะสำหรับตัวรถทุกคันนะคะ ภาษีพรบนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าซื้อรถจากที่นี่ไปนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ นี่เห็นไหมคะ มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้วด้วยสำหรับห้องสัมภาระนุ่นบอกเลยว่าตัว Camry นะคะ เป็นรถที่ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากนะคะ เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลย เปิดมาด้านล่างนะคะนี่จะมีช่องนะคะสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่สำรองนะคะ เครื่องมือแม่แรงเนาะมีให้ครบเลยนะคะ ส่วนตัวโครงสร้างนะคะ เรารับประกันโครงสร้างทุกคันเลยนะ ว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยนะอ่ะสำหรับนี่ให้ดูโครงสร้างกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะโครงสร้างเดิมๆนะคะ รอยซีลนะคะ ใจเล็บจิกได้นะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยเนาะอ่ะคันนี้นะได้ราคาถูกที่สุดในตลาดเลยนะคะ เมื่อกี้นุ่นพาเดินดูที่ห้องผู้โดยสารแล้วเนาะนี่มาต่อกันที่ตอนหลังกันบ้างนะนี่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้านะคะ มีให้ครบทุกจุดเลยนะ มีตัวแอร์นะคะ ตอนหลังเนาะแล้วก็มีช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะสำหรับตัวพรีเมียมเขาก็จะมีปุ่มนะคะ เปิดเนาะสำหรับปรับตัวเบาะห้องผู้โดยสารนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ปรับอุณหภูมิ เปิดปิดม่านไฟฟ้าด้านหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็เบาเสียงเพิ่มเสียงตัวเครื่องเสียงได้ด้วยนะคะ เห็นไหมตัวกระจกด้านหลังนะคะ จะเป็นม่านไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนกระจกนะคะ ด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ซึ่งดึงเปิดปิดเองได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับตัวไฮบริดนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota All New Camry นะคะ กับรุ่น 2.5 Hybrid Premium เนาะปี 2019 นะคะ กับราคานะคะ 899,000 บาทเท่านั้นเอง และมีอีกหนึ่งคันนะคะ ก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ตัวรองท็อปอีกหนึ่งคันนะคะ ก็ราคาดีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นพาไปดูนะคะ ก็จอดอยู่ไม่ไกลนั่นเองเนาะ และคันสุดท้ายนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota All New Camry นะคะ กับรุ่น 2.5 Hybrid มาพร้อมกับหลังคาสลูปได้เป็นรถปี 2019 ราคา 899,000 บาท คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ก็น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ หมายเลขทะเบียน 8กไก่ผอพึ่งนะคะ 6075 นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะยังปรับสภาพไม่สมบูรณ์นะคะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวนะคะ ลงช่องของนุ่น ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้ดูสภาพภายในกันก่อนเลยเนาะปุ่ม Push Start พวงมาลัย multifunction นะคะ นี่ให้ดูเลขไมล์คันนี้เลขไมล์ 94,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ตรวจสอบได้เลยเนาะเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานสามารถฟังซีดีวิทยุ FM AM ได้สำหรับตัวระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบแอร์ออโต้ dual zone นะคะ มี wireless charge เกียร์ออโต้นะ มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า คนขับนะคะ 8 ทิศทาง ส่วนข้างคนขับนะคะ ให้ถึง 4 ทิศทางเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุด และเซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุด ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะ 899,000 บาทเท่านั้นเองเนาะ สำหรับใครนะคะที่สนใจคันไหนนะคะ ก็สามารถแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ ติดต่อสอบถามนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ก็นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ใครที่ดูจบแล้วนะคะ นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ